Q&A นะครับ มีคนมาสอบถามผมว่าเล่นทองออนไลน์เสี่ยงไหม อ่ะผมจะแบ่งปันคุณนะครับว่า มันเหมือนกับคุณเอาเงินไปฝากไว้กับคนอื่น เช่น วันนี้คุณฝากแบงก์ไหนก็ตามนะครับ ถามว่ามันมีก็ความเสี่ยงระดับหนึ่งไหม ก็มีความเสี่ยงระดับหนึ่งทำไมคุณถึงไปฝากเขาเพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือนะครับ เหมือนกันทองเหมือนกัน เวลาที่คุณจะฝากเงินเป็นทองกับ ร้านไหน ก็คุณก็ต้องดูความน่าเชื่อถือ ในที่มันมีใน ระดับหนึ่งหรือว่าระดับมากเลยครับ ก็ถือว่าไว้ใจได้ มากพอสมควรนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ได้ดูคลิปผมก็ไปดูนะครับว่าผมแนะนำร้านไหนบ้างนะครับ อ่ะผมก็ จะมาบอกคุณว่า ทองออนไลน์นั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อไปเนี่ย คุณ กลัวอะไรหลายๆอย่าง กลัวเขาจะขโมยกลัวอะไรหลายๆอย่าง คุณสามารถที่จะ ไปเอาที่หน้าร้านได้เลยนะ คุณฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณกลัว หรือว่าอะไรนะครับ คุณไปเอาที่หน้าร้านได้เลย เขาเอาทองให้คุณ ทันที แต่ทำไมผมถึงมาแนะนำคุณเรื่องของทองออนไลน์ คือ ทองนี่มันมีโอกาสนะครับ วันหนึ่งมันแกว่งเนี่ยคุณดูเนี่ยนะ อัตราการขึ้นลงนี่7วันล่าสุดนะครับ คุณดู คุณจะเห็นลูกศรเลยว่ามันแกว่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะ ถามเราทำเงินนะครับ เดี๋ยวคุณเอาเงินไปแช่ไว้ ในที่บางที่ที่มันอยู่เปล่าๆมีพันก็อยู่พัน อันนี้ไม่แน่พันคุณอาจจะได้พัน20 30 40ก็แล้วกันเนี่ย นี่30วันนะครับ อันนี้7วันล่าสุดนะครับ เนี่ยคุณก็จะเห็น อันนี้ เป็นรายชั่วโมง นะครับ หรือเป็นรายนาทีเลยก็ได้นะครับคุณก็จะเห็นนะครับเนี่ย เช่นผมมาย้ำคุณนะว่าการที่คุณจะเล่นทองนั้น ก็ต้องดูเจ้าที่มันไว้ใจได้ เจ้าที่น่าเชื่อถือ หลักการเดียวกับที่คุณฝากเงินไว้กับแบงก์